อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีเมษนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีเมษอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีเมษในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวเจ้าเรือนของคุณก็คือดาวอังคารนั่นเองนะครับในช่วงนี้ดาวอังคารจะโคจรย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์แต่ราศีสิงห์เป็นเรือนปุตตะปุตตะก็แปลว่า ทำสิ่งใหม่ๆมีหรือมีเรื่องใหม่ๆที่เราจะต้องดำเนินเรื่องอยู่หรือไม่ก็ต้องเข้าไปเกี่ยวพันและเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารเอ่ยลูกน้องเอ่ยหรือแม้กระทั่งในเรื่องของลูกค้านะครับถ้ามองว่าองค์ประกอบในเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องดีไหมก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใดเพราะตำแหน่งของเรือนปุตตะก็ถือว่าเป็นเรือนชะตาที่ดีแต่เผอิญว่าในเรือนปุตตะเนี่ยมีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน กับดาวประจำตัวคือดาวอังคารมันเป็นคู่ศัตรูกันฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับตัวของคุณในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะยากหน่อยอาจจะลำบากหน่อยแต่ก็เชื่อว่าเอาอยู่เพราะว่าในเรือนชะตาของเรือนปุตตะเนี่ยก็มีทั้งดาวศุกร์แล้วก็ดาวพระเกตุหนุนด้วยฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่เชื่อว่ามีคนคอยช่วยเหลือหรืออย่างน้อยบุญแล้วก็สิ่งดีๆที่เราทำมาอาจจะเกื้อกูลให้เราทำอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ฉะนั้นในเรื่องปุตตะนี้ไม่ได้แปลว่าเรื่องใหม่ๆอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของบุตรของลูกด้วยนั่นแปลว่าคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวพันและก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหรือของลูกนะครับเช่นไปจัดแจงจัดการหรือไปทำภารกิจอะไรที่มันเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรของลูกนะครับอาจจะไปฝึกด้วยกันนะครับไปมอบตัวหรือไปทำภารกิจ <coughs> ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ย่ำแย่อะไรและก็ไม่ได้เสียหายอะไรผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรืออย่างน้อยทำแล้วโอกาสที่จะสำเร็จหรือโอกาสที่จะมีผลเป็นบวกเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องบุตรหรือเรื่องลูกก็เป็นบริวารคุณอาจจะต้องทำงานใกล้ชิดกับบริวารหรือลูกน้องหรือทำกับทีมงานของตนเองอย่างใกล้ชิดคือไปไหนไปกันอยู่ไหนอยู่กันก็ถือว่าในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือคุณเองอาจจะต้องไป ทำภารกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกค้าของเราไป service ไปดูแลนะครับไปช่วยเหลือหรือไปเป็นเพื่อนเป็นพี่นะครับที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าเรานะครับที่อยากจะให้เราช่วยเหลือในเรื่องใดก็แล้วแต่เราก็มีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวพันและเกี่ยวข้องกับด้านต่างๆนะครับแต่ก็มองว่าเป็นเรื่องบวกหรือว่าเป็นเรื่องดีฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสว่าในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเรื่องเลวร้ายแต่อย่างใดนะครับ เรามาดูในเรื่องของการงานดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวการงานคือตำแหน่งของดาวเสาร์แต่ดาวเสาร์ตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนชะตาที่ดีด้วยนั่นแปลว่าถ้าคุณเป็นคนที่ ทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนแล้วเนี่ยผมว่าความมั่นคงในเรื่องของการงานมีอยู่แต่งานของคุณอาจจะเยอะหน่อยหรืออาจจะมากหน่อยแต่ก็ขึ้นกับเนื้องานและก็บทบาทหน้าที่ที่คุณได้รับผมมองว่าถ้าจะเป็นปัญหากับเรื่องงานมันอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความยากลำบากที่ตัวของเราเองอาจจะต้องทำงานมากขึ้นเท่านั้นเองแต่ปัญหาต่างๆก็สามารถที่จะปรับหรือแก้ไขไปได้ฉะนั้นคนทำงานประจำตอนนี้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงว่าจะตกงานหรือจะต้องหางานใหม่ หรือจะต้อง ได้รับมอบหมายหน้าที่อื่นๆเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับไม่ต้องกลัวผมมองว่าในภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราตอนนี้รวมทั้งโรคระบาดยังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยคนที่มีงานมีการทำผมว่าเป็นคนโชคดีดีกว่านะครับอย่างน้อยเนี่ยก็ยังไม่ลำบากเหมือนคนอื่นๆหรืออาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องของเนื้องานเพียงแต่อาจจะเหนื่อยอาจจะเครียดกับงานเท่านั้นเองถ้าคุณทำมันตามปกติไปนะครับตามหน้าที่ไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรือมีเรื่องกังวลใจแต่อย่างใดฉะนั้นเรื่องงานผมยังไม่ห่วงในเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยมันบางทีสิ่งที่คุณทำมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้อาจจะได้รับความเห็นชอบหรืออาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ดีมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับแต่ถ้าคุณทำงานอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่ามีงานที่ดีเข้ามาโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆหรือโอกาสที่จะมีธุรกิจใหม่ๆอาชีพใหม่ๆที่อาจจะทำนอกเหนือจากอาชีพเดิมๆหรือธุรกิจเดิมๆเนี่ยผมมั่นใจว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นกันแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยตอนนี้มีอะไรที่มันสามารถทำได้ก็ทำเพราะว่ามันเหมือนว่าตอนนี้เราก็ต้องwork from home หรือไม่ก็อยู่กับที่มากกว่าที่จะต้องชีพจรลงเท้าตลอดเวลาผมว่าตอนนี้อาจจะหาอะไรที่ทำแบบง่ายๆทำอยู่กับบ้านก็ถือว่าจะมีรายได้ที่ เราทำได้นะครับอย่างน้อยก็ไม่น่าจะกังวลหรือไม่น่าจะซีเรียสแต่ประการใดโดยเฉพาะคนเกิดลัคนาราศีเมษดวงการงานของคุณตอนนี้ยังให้คุณเป็นอย่างดีนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับ ผมว่าทุกคนตอนนี้มีความซีเรียสเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินโดยเฉพาะลัคนาราศีเมษเนี่ยมีตำแหน่งของดาวราหูเนี่ยมาล้วงทรัพย์มาอยู่ตั้งแต่เมื่อกันยาปีที่แล้วและยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ฉะนั้นการเงินของคุณตอนนี้คือดาวศุกร์เนี่ยมันโคจรไปตกในเรือนปุตตะปุตตะก็แปลว่ามีเหตุที่เราจะต้องจ่ายเงินไปกับการลงทุนใหม่ๆจากการทำธุรกิจใหม่ๆจากบริวารเอ่ยจากบุตรเอ่ยจากลูกเอ่ย ฉะนั้นการเงินของเราตอนนี้มันเหมือนว่าเงินหมุนมากกว่าคือได้มาแล้วก็ต้องมีเหตุมีเรื่องจ่ายออกไปนะครับก็ยังสามารถที่จะบริหารหรือวางแผนการเงินได้ดีอยู่ถึงแม้อาจจะเอาเงินเก่ามาใช้จ่ายก็บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ ถึงขั้นจะหมดเนื้อหมดตัวซะทีเดียวผมมองว่าการเงินของเราตอนนี้เป็นในลักษณะของเงินหมุนถ้าคุณบริหารการเงินได้ดีแล้วก็ ใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผลก็ยังสามารถที่จะก้าวผ่านในเดือนกรกฎาคมนี้ไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่าตำแหน่งของดาวการเงินยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีเพียงแต่มีราหูมาล้วงทรัพย์มันก็อาจจะมีเรื่องของการจ่ายนะครับจ่ายไปในเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างถ้าคุณบริหารในเรื่องของการเงินดีๆผมว่าคุณสามารถที่จะผ่านในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ไปได้อย่างแน่นอนฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะครับสิ่งที่คุณและก็หลายๆคนคาดหวังคือเรื่องของโชคลาภผมว่าตำแหน่งของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภด้วยเช่นกันเพราะว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภคือดาวราหูเนี่ยโคจรมาตกในเรือนของการเงินแล้วการเงินก็อยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ด้วยแล้วดาวอาทิตย์ก็มีตำแหน่งเป็นมหาจักรผมว่าด้วยองค์ประกอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโชคลาภอาจจะมีโอกาสได้แต่โชคลาภไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นแต่โชคลาภอาจจะได้จากการ กู้แบงก์กู้ธนาคารหรืออาจจะมีคนคอยช่วยเหลือหรืออาจจะมีการขายทรัพย์สินบางอย่างแล้วก็ได้ทรัพย์สินตรงนั้นมาหรือได้กำไรมาเราก็มีโอกาสที่จะขายได้ง่ายขึ้นฉะนั้นโชคลาภอาจจะมีโอกาสที่จะได้ในช่วงระยะเวลานี้เพราะเห็นดาวแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่าตำแหน่งของดาวอังคารคือดาวประจำตัวกับตำแหน่งของดาวศุกร์เนี่ยก็ถึงตัวคุณแล้วก็มีดาวพระเกตเล็งกับดาวพฤหัสผมว่ายังไงก็แล้วแต่ในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสได้ในช่องทางใดช่องทางหนึ่งแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นกังวลใจแต่อย่างใดเพราะว่าตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณก็ยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีบางคนอาจจะกลัวโควิด -19 ที่กำลังระบาดเยอะแยะมากมายผมมั่นใจว่าในตัวของคุณเองใน เรือนชะตาหรือดวงชะตาเนี่ยคิดว่าเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยคงไม่น่าจะมีอะไรรุนแรงหรือไม่น่าจะมีอะไรหนักหนาสาหัสก็ถือว่าเรื่องของสุขภาพไม่น่าจะกังวลใจแล้วก็ปัญหาของญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างก็ไม่ได้มีเรื่องที่ทำให้คุณต้องซีเรียสแต่ประการใดฉะนั้นในคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ